กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาเข้าการแข่งขัน Dead by Daylight Thailand Tournament Premium League Season หนึ่งด้วยนะครับกับแมตช์ที่สามครึ่งหลังของเราครับซันจิ
ฟ้านี่ทำคะแนนมาได้ดีมากเลยครับ
ผมลืมเปิดหูครับเมื่อกี้
อ๋อ อืม
<laughs>
อ๋อ this is girl man
ที่ที่พูดมาเมื่อกี้คือไม่ได้ยินนะซันจินะ
อืมคุณนี่นะแย่งจริง
เออเศร้าอ่ะ
โอ้โห เจ้า
พูดใหม่ก็ได้ซันจิ ไม่ไม่งอนนะไม่งอนนะโอเอโอเองอแงงอแง
อืม <laughs> โมหลอกหลอกหลอกยังไงก็ต้องรอดูครับเซอร์ของฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือครับน่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้คิลเลอร์กินด้วยแน่นอนครับน้องโชค
<laughs> เส้นสุดๆดูดเส้นจากมังกรครับซันจิ
เส้นเล็กครับแต่โทษทีคิลเลอร์บอกผมไม่กินเส้นเล็กผมเส้นใหญ่
โอ้ยไอพวกเส้นใหญ่ขอเช็ค perk สักครู่ครับ เรียบร้อยครับ
ไม่มีปัญหาครับผม
โอ้ เล่นเป็นเฟดดี้ครับ
ว้าวรอบนี้ มันมันเหมือนกันครับ ไม่เจอใครครับคิลเลอร์
มีทาง perk ล็อกเครื่องครับคิลเลอร์
เจอหรือเปล่าครับ ยังไม่เจอใครครับ อ้าว
เอา
แล้วมาเจอแบบนี้ เจ็บฟรีไม่ดีเท่าไหร่ครับแทงจนล้มโอ้โหแทงโหดแน่ๆครับคนนี้
แล้วแทงจนล้มวนมารอบนี้โอ้โหยังโดน
แล้ว โอ้ ย
บ่อแล้วก็ตีนอนไปก่อนครับผม
โอ้ โหต้องขอบอกว่าคิลเลอร์พลาดครับเมื่อกี้นี้เอาแล้วดีไม่ใช่ครบครบ
เอาแล้วไฟฉายคมๆนี่ไงเราซูมิงเราก็ตึงติ๊ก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 มาดี
นี่ไง โอ้แล้วซูมิทำได้ดีมากครับคิลเลอร์น่าจะเคลียร์แคทต่ำไม่สนใจแล้วทำเพื่อนเขาก่อนเลยครับแทงจนล้มรอบนี้ไม่ล้มแล้วครับ มีไม้หนึ่งแผ่นให้เล่นครับพับเซตหรือเปล่าไม่ครับแล้วคิลเลอร์วางบอล
เลือกที่จะงกหมายครับแล้วจังหวะนี้ยังเป็นภาพจำรูปเดิมครับผมแล้วซูมิงมาข้างหน้ามาจังหวะนี้เห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าครับ
แล้ว ยังไง ไม่เห็นเลยครับเมื่อกี้ซูมิงเมื่อกี้ลงมาแล้วคิลเลอร์แต่งใจอุ้มเมื่อกี้น่าจะโดนอีกรอบครับผม
น่าน่าจะเจ็บแล้วจำครับคนนี้
โอ้โห แล้วคิวเอาแล้วคิวเลอร์บอกแขนเลยเมื่อกี้ส่องไฟฉลอดไล่แน่นอนครับแบบนี้มาสิมาสิ
โดนแน่มาดีเอาดีเอาดี
เอาดิ
ตาทายเหรอแล้วปั่นเสร็จไปหนึ่งเครื่องครับ
มาดิ นี่ โอ้แล้วเซอร์ก็ปั่นไวเช่นเดียวกันแล้วจะเจ็บฟรีแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับซากาโลโอ้โหเจ็บไปแล้วครับเฟิงหมินแล้วซูมิงมันจะเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วครับ
แล้วซูมิงมาช่วยทางแทงจนล้มไปเรียบร้อยครับแล้วไม่ส่งเพื่อนจะดีหรือเปล่าครับผมแล้วคิลเลอร์เดินยัดมาจังหวะนี้ไม่โดนหน้าต่างเลยครับทางเซอร์แล้วบอลโลมาจะหมดเอานะครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โดนเวลาผิดไปหน่อยครับคิลเลอร์ทำให้เซอร์เอาแล้วเหมือนจะคีย์บอร์ดหลุดหรือเปล่าครับเอาเอา
เอาแล้วตีหินมันไม่ได้แต้มนะครับแล้วก็ตีคนเป็นเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห ตีหินไม่ไม่สะเทือนครับไม่ได้ถือจอบที่ขุดไว้ครับ
เอาแล้วมีประทัดแล้วมีไฟจ่ายแล้วมีทุกอย่างเลยครับกับเซอร์ทีมนี้โอ้โห
แล้วมีประทัด โอ้ย ขอชมเลยครับเซอร์ทีมนี้ป่วนป่วนได้ดีจริงๆคิลเลอร์น่าจะมีอุ่นๆบ้างครับจังหวะนี้แล้วเยียบอลเลือกมาแล้วคิลเลอร์ลอกมาพับไม้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับอืม
แล้วนอนไม้เช่นเดียวกันครับซันจิแล้วเพื่อนมา save ด้วยครับแล้วเห็นเป็นตัวเลยครับ
อือหือเอาแล้วครับนากาทาโร่จะลังจะเจ็บปีแล้วเจ็บปีกันไปก่อนครับแล้วคือเหมือนจะมีมองไม้ด้วยครับน้องโชค โอ้โหเอา
แล้ว
แบ่งฉันให้ฉันหิวด้วยสิไม่แบ่งให้ฉันหิวแบบนี้จังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
แล้ววนมาแล้วไม่เลือกที่จะพับ save มาจังหวะนี้คิลเลอร์จะทำไงครับผมแล้วซูมิงมาจะมา save เพื่อนแต่ว่าจะโดนตีฟรีไปอีกหนึ่งทีโอ้ยเจ็ดสิบสองสวยๆจากซูมิงครับโอ้ย
และเจ็ดสอง โอ้รายการจริงๆครับซึ่งไม่เอาเลยเหมือนจะแกล้งคิลเลอร์หน่อยๆครับกำลังจะโดนอุ้มครับ ไม่แล้วครับเขามาชุบกันหมดแทงจนล้มต้องโชว์อีกทีนึงครับ พับไปมา
แล้วพับ save สวยๆอยากแทงจนล้มครับโอ้โห
หัวโนไปแล้วครับช็อตเมื่อกี้นี่ มองหลังมาที
แล้วทางเซอร์แล้วจะเลือกเข้าไปเล่นบ้านใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผมแต่ว่าทางคิลเลอร์ไม่เลือกที่จะ ยัดครับผมแล้วเลือกที่จะงกไม้คมๆอย่างไม่หมุนมองกลับมาแล้วมีบ่อเลือดข้างหน้าแล้วก็มั่งเข้าไปที่หลังของครับแล้วทางซูมิงมาอีกรอบครับผมแล้วเขาชิดหน้ากำแพงแบบนี้จะ
โอ้ ไม่คิด โอ้แต่ ไม่ไม่ได้ครับนี่อย่างที่เราบอกครับรอบนี้ไม่ได้แล้วรอบนี้ไม่ได้แล้วทำฉันไปหลายรอบเหลือเกิน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสายหน้าไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อีกสองแต้มครับคิลเลอร์
โอ้ยถึงปานปวดกันนี้เครื่องก็จะเสร็จอีกสองเครื่องแต่ก็มาปวดแบบนี้มากๆก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับน้องโชค
ใช่ครับผม
แต่ถือว่าซูมิงนี่ทำได้ดีมากครับจังหวะ แข่งว่าผิวนะครับน่าจะ สิบ จี หรือเปล่าครับเอลไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พังเครื่องไปก่อนครับคิลเลอร์
นี่เหลือสี่เครื่องอยู่เลยกับโหแล้วเจ็บหมดแบบนี้ไม่เลือกที่จะฮิวตัวเองบ้างเหรอครับ ทางฝั่งเซอร์
คิลเลอร์เลือกที่จะเฝ้าตายหรือเปล่าครับผม
อืมแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเครื่องเอาแล้วซูมิงมาจังหวะนี้ไม่ดีเท่าที่ควรครับอ๋อ
เอา แล้วถ้าไม่มีเอาแล้วตายยากลงคมกำแพงไปก่อนครับนากาโตโร่
ไม่ได้มองครับแบบนี้ โอ้โหไม่ทันได้มองขวามือครับว่าเขาตามมาเหมือนกันครับ แย่ครับแบบนี้เจอ
เอาแล้วปั่นป่วนมาอย่างนี้เพื่อนง่ายออกจากเกมแล้วครับผมแทงจนล้มได้ออกจากเกมไปเรียบร้อยครับ
เกมเป็นต่อมากๆแล้วก็คิลเลอร์ นอนหนึ่งเจ็บสองครับแล้วก็จะได้สามแต้มครับจากคิลเลอร์นากาโซโลอยู่บนเสากันไปก่อน
รับไปก่อนสามแต้มครับ
แล้วเมื่อกี้มันมีคนมาแตะเครื่องแบบนี้ซูมิงจะดีหรือเปล่ามาข้างหน้ามันมีไหมโอ้โหยังมีให้เล่นอยู่แล้วคิลเลอร์เขาวางบ่อแล้ว
เอา
อ้าว
เลยเลือกที่จะเชิงแล้วก็ทั้งคนทั้งไม้แล้วครับจังหวะเมื่อกี้
โอ้โห skill play พลาดไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับครับ
แล้วจะลุ้นได้แขวนสองหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้เอา
ยังไม่ได้ครับน้องโชค
อดไปก่อนครับคิลเลอร์
แล้ว warp กลับทันทีนะโอ้โหเลยที่จะไม่ warp ครับ เห็นรอยเท้าครับเมื่อกี้เห็นรอยเท้าครับ โอ้โหแล้วเขาฮิวกันตรงนี้เลยแบบนี้จะดีหรือเปล่าครับ
ต้องมารอรับชมดีกว่าแล้วคิลเลอร์เดินไปข้างหน้าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ เราได้ยินชัดเจนครับ
โอ้แล้วได้ยินแล้วก็อ้าวจังหวะนี้ยังไงครับแล้วตีล้มไปเลยครับนากาโลโหแล้วอีกคนนึงจะไปช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าครับ ถ้าช่วยมาแบบนี้ซูมิง
ซากาโละครับซันจิ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับคุณคอผิดครับ
โอ้ขอโทษทีครับ
แล้วทางนากาโลมาช่วยซูมิงเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วซูมิงมาเลือก body block กันจังหวะนี้ถ้าสมมติโดนแซงมาแล้วนากาโลตีนอนแล้วก็เรียบร้อยครับ
โอ้โห แย่แล้วครับแบบนี้แล้วซูมิงต้องโชว์ครับ แล้วติดติดแล้วก็เอาเนี่ยหลอกไปหลอกมาครับ ลืมไปครับว่าคิวเตอร์อ้าวแต่ก็ไม่ทันครับซูมิงลงไปนอนกองกับพื้นก่อนครับ
เอ้า แล้วอุ้มมาจังหวะนี้ไม่มีแทงหลังครับโอ้โห
กำลังจะเก็บสี่ครับคิลเลอร์โอ้โหแล้วจะได้แขวนสองหรือเปล่าครับน้องโชค
สวยๆจากคิลเลอร์ครับ รอรอรับชมกันดีกว่าครับผมไม่มีเพื่อนมาช่วยเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ
น่าจะเอาติดติดไปหน่อยครับเฟอร์ดิ้นแรงไปหน่อยครับคิลเลอร์ตัวเราเล็กไง ต้องชนโต้กันเป็นธรรมดา
อ้าวแล้วได้แขวนสองไปเรียบร้อยครับผม
โอ้แต่แขวนสองไม่ไม่ใช่น้อยๆครับเอาแขวนสามเลยหรือเปล่าครับคิลเลอร์
เรามารอรับชมกันดีกว่าครับสจิ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ
เธออยู่ไหนโอ้แล้วเจอไม่ปล่อยแบบนี้เขาก็จะแขวนสามเอานะครับเซอร์
เอา แล้วแขวนสามแขวนเลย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 โอ้โห
เซอร์เลยเซอร์เลยเซอร์เลย โอ้โห ได้แขวนสามเพิ่มไปด้วยครับน้องโจ้โอ้โหไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับแบบนี้
ใช่ครับผม
อือเอาแล้วครับทำเหมือนกับคิลเลอร์ทีมจุกเด็กเลยครับรอบนี้ วนกันไปยาวๆ
และคิลเลอร์เหลืองสามเครื่องด้วยครับสจีรับไปก่อนครับอีกสิบห้าแต้ม
โอ้โหคะแนนคิลเลอร์น่าจะได้เยอะมากๆครับสำหรับในรอบนี้น่าจะการันตีชัยชนะเลยหรือเปล่าครับน้องโชค
ใช่ครับผม เรามาดู perk กันดีกว่าครับ โอ้โหแล้วสาม perk สองคนด้วยครับซันจิ
สวยงามจริงๆครับ
ไหลไปก่อนให้มีหกแต้ม
ไม่ธรรมดาเหมือน Alpha นี่ทีมน้องใหม่นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับน้องโชค
ผมว่าไม่ใช่ทีมน้องใหม่น่าจะเป็นทีมม้ามืดหรือเปล่าครับผม
หมาเขาไม่ได้หรอ
ม้าขาวไม่ได้ม้าขาวมันสุภาพบุรุษเกินไปอ่ะซันเจ
อ้าว มาลุงอะมีไหม
ไม่มีครับมีแต่ม้า ม้าอะไรนะ
no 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 stupid fuck stupid fuck
<laughs> ทีหลังผมไม่ขายให้คุณแล้วนะ
โอ้ยเนี่ยเขาหลังผมไม่เสกก็ได้เออไม่ใช่ครับอืม
เอ้ยไม่ใช่
สตีสตีหลุดไปหน่อยครับ
ขอประกาศคะแนนเลยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชาติทำไม่ได้สิบสามแต้มครับส่วน Alpha ทำไม่ได้หกสิบแปดแต้มครับซันจิ
อืม จอด
อืม ก็ยังไงก็ต้องไปรอรับชมในแมตช์ที่สี่กันนะครับผมแมตช์นี้ก็ที่ผมรอคอยด้วยนะครับซันจิ
ใช่ครับเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่น่าจะออกมาสนุกมากๆครับสำหรับเกมที่สี่ครับ เป็นทีมที่รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ใช่ครับผม ช่วงหน้าแล้วเราจะกลับมารับชมในแมตช์สุดท้ายครับแมตช์ที่สี่ครับ